ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า กรณีศึกษาวันนี้เป็นลูกศิษย์ที่ทำฮวงจุ้ยอย่างเคร่งครัดมาเสมอ ได้เชิญท่านอาจารย์ตรวจฮวงจุ้ยอีกครั้ง เพราะเข้าใจในความเปลี่ยนแปลงก้าวเข้าสู่ยุคเก้า ใครที่ยังไม่ได้ทำฮวงจุ้ยของยุคเก้าจงอย่านิ่งนอนใจ รีบเชิญท่านอาจารย์ให้ชี้แนะเพื่อความรุ่งเรืองได้แล้วค่ะ
แล้วของคุณอ่ะ
อะไรเงี้ย ของผมก็เดี๋ยวอัปเดตให้ทราบครับ
นี่
อืม
ยอดขายครับ
รอดูกราฟรอดูกราฟ
รอดูกราฟก่อน
ขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ
คืออันนี้คือของปีนี้ครับอันนี้คือของตั้งแต่ทำมาทั้งหมดซึ่งก็คือขึ้นตามแผนครับก็คือตามที่ผมตั้งไว้ว่าปีนี้ปิด150ก็น่าจะถ้าวิ่งตามเนี้ยมันก็จะได้ถึง
อืม
แต่ก็คือไม่ได้แบบเกินตามที่คาดแต่ได้ตามแผนครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็คืออย่างเดือนล่าสุดที่ปิดไปก็เป็น new high ครับ
อืม
ก็ยังโตอยู่แต่ว่ามีปัญหาว่าตอนนี้คือยอดขายโอเคแต่มีปัญหาเรื่องคู่แข่งรายใหม่เข้ามาแล้วคู่แข่งรายใหม่เข้ามาเนี่ย ตีราคาแรงแล้วก็เขาดันมาผลิตในโรงงานเดียวกับเราด้วยครับ เหมือนกับซึ่งผมไม่แน่ใจว่าโรงงานที่ทำให้เราเนี่ยเขามีหุ้นด้วยไหม ก็เลยรู้สึกว่า เป็นกังวลครับแต่ยอดขายยังไม่กระทบครับ ก็เลยอยากจะเสริมเรื่องนี้แบบอยากจะเสริมเรื่องนี้ครับเรื่องคู่แข่งครับ ส่วนเรื่องสุขภาพก็คือผมแข็งแรงอยู่แล้วแต่ตอนหลังก็คือปีนี้ไปทำ sleep test
คุณมีปัญหาเรื่องการหายใจบ้างยัง
หายใจก็เป็นภูมิแพ้แต่ไม่เป็นเยอะครับ
ก็ต้องนอนคือหายใจไงก็ต้องใช้
นั่นสิมียัง
เครื่อง
ก็มีเรื่องเมื่อก่อนเป็นเรื่อง
เนี่ยคอ
หยุดหายใจ
หรือหลอดลมเนี่ย
ไม่มีครับแต่ผมมีเรื่องนอนไม่สนิทก็เลยไป sleep test เหมือนกับนอนกรนนะครับเราไป
อืม
test บอกว่าหยุดหายใจ50ครั้ง54ครั้งต่อชั่วโมงพอไป sleep test เสร็จปุ๊บก็ใส่เครื่องก็ดีก็นอนอิ่มเลยครับ
โอเคแล้วปวดข้อปวดกระดูก
ไม่มีครับปกติครับ
ดีโอเคดี แสดงว่ามันคุ้มครองได้
ใส่เครื่องอะไรคะ
เครื่อง sleep เครื่องมันที่เหมือนปล่อยความดันนะครับ
อ๋อต้องใส่ตอนนอน
ตอนนอนครับ ก็คือหยุดหายกรนเลยครับ
อืม
ก็จะนอนอิ่มพอสมควรครับ
ก็ให้ป่าไปทำนะคะ
ป่าน่าจะอันนั้นอยู่มั้ง
ทำอยู่แล้ว
น่าจะ
คุณแม่ไปทำก่อนครับก็คือคุณแม่ดีผมก็เลยทำตามครับ
เขาดูแลสุขภาพเขาอยู่
ค่ะ
แล้วพี่สาวดีขึ้นไหม
พี่สาวหลังทำแซกี ทำแพะหยางเมื่อต้นธันวาก็มันมีทั้งดีทั้งเสียครับเรื่องดีก็คือเรื่องงานของเขาก็คือเขาเป็นหมอ
อืม อืม
แล้วเขาความคาดหวังของเขาคือเขาอยากจะไปอยู่ทำในจุฬาเป็นเหมือนเป็นทำวิจัยในจุฬาซึ่งก่อนอันนี้ก็คือรออยู่ตลอดพอทำแซกีปุ๊บ7 วันปุ๊บเขาก็เรียกเข้าเลย
อืม
พอเรียกเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับเป็นให้แม่อธิบายดีกว่ายังไง
ก็คือสิ่งที่เขาจะทำเป็นที่ต้องการของที่จุฬาพอดี
อืม
ก็เลยเขาเลยไปออกแบบหลักสูตรเกี่ยวกับเขาเรียก
อืม
doctoring ก็คือเป็นการฝึกให้เด็ก ตรวจคนไข้ประสานงานคนไข้ที่ดีอะค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่จุฬาต้องการเขาก็เลยเหมือนเป็นที่ต้องการ ผู้ใหญ่ก็เลยจะโอเคกับเขาอะค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่ในจุฬานะคะที่ระดับคือก็เป็นสัมภาษณ์อินเตอร์ ก็รู้สึกว่างานเขาก็ดีขึ้นตอนนี้ได้ทำสัญญาที่จุฬา จริงๆแล้วนะเขาให้เป็นอาจารย์ประจำแต่เขาไม่เอาเขาจะเป็นอาจารย์พิเศษ อันนี้
เขาก็ทำไปคือเขาเซ็นสัญญาบำรุงราษฎร์แล้วตอนนี้เขาทำอยู่3โรงพยาบาลเขายอมเซ็นเป็น
ตอนนี้เขาจะเลิก
full time ที่บำรุงราษฎร์
โอ้ก็เยอะแล้วนี่
เป็น
อืม
ก็เหลือบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลเดียวค่ะ
ค่ะก็ดีเนาะ
เป็น full time เลยแล้วก็มาช่วยจุฬา
ถ้าเป็น full time บำรุงราษฎร์ดี
ค่ะ
แต่ความคาดหวังเขาคือเขาอยากทำงานวิจัยของเขาอย่างอื่นอีกครับซึ่งนี้มันเพิ่งการเข้าไปจุฬามันเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้น
ครอบครัวเขาเรื่องที่แฟนที่อเมริกาค่ะก็
อืม
หลังจากที่ทำแซกีจบอะค่ะก็มีความ สัมพันธ์ที่ดีขึ้นคือเขาแจ้งมาเหมือนกับว่าอยากจะมากลับมาดีกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากที่ทำแซกีนะคะ
อ๋อ
อืม
มันก็มีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่เลยแต่ว่า โดยภาพรวมก็คือ ทำแต่แซกีแต่ยังไม่ได้แก้บ้านไง
ยังไม่ได้แก้บ้าน
บ้านยังไม่ถูกต้อง
อยู่บ้าน3ครับ B3 ครับ
ก็สองสาม
ครับ
ใจเขาอยากจะทำบ้านใหม่ที่บ้านด้วยนะคะแล้วก็อยากมาทำมาวางเพชรที่คอนโดค่ะ
เหมือนเขาจะที่บ้านนู้นก็คือให้แม่อยู่
แล้วไปอยู่ที่บ้าน กับยายเขาก็มียาย
คุณยายอยู่แล้วก็เขาก็อยู
อ๋อ
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ที่เหมือนที่นี่เป็นหลัก
่ เขาก็จะมาสี่มานอนเหมือนผมอย่างเงี้ย4
อ่า
วันนะครับ
อืม ก็ควรอ่ะ
ซึ่งอยู่วัวต้องปีนี้ไหมครับต้องเข้าปีนี้ไหมครับหรือเข้าปีหน้าได้ครับ
อืมเข้าปีหน้าปีหน้าดาวปีไม่ดี
ก็ปีนี้
อืม
ควรเข้าปีนี้
ใช่
ครับโอเคครับ
ปีหน้าเนี่ยคุณก็ระวังด้วย
ครับ
ปีหน้านี่เศรษฐกิจล่มทั้งระบบ
อืมค่ะ
ครับ
คือให้ระวังเฉยๆ
ครับ
ไม่ต้องไปกังวล เพราะว่าคุณรอบคอบอยู่แล้ว
ครับ
เป็นแต่เพียงว่าโดยภาพรวมมันจะเป็นประเดี๋ยวจะมาบอกว่าเอ๊ะทำไม <laughs> ทำไมมันหนืดหนืด
ครับ
คือส่วนใหญ่มันล่ม
ครับ
แต่ก็อาจารย์ก็พูดอยู่เสมอว่าเวลาที่มันเกิดวิกฤตการณ์ขึ้นมามันไม่ได้เกิดขึ้นทั่วทั่วทั้งหมดมันเป็นการไหลเท
นี่ถามอาจารย์มาเรื่อง องค์ตัวเทวี อืม
เรามีพลังดึงดูดมากกว่าคนอื่น
ครับ
มันก็มาที่เราแหละ ในระหว่างที่คนอื่นเขาหยุดคนอื่นเขาถอยแม้กระทั่งเรายืนอยู่กับที่เนี่ย
ค่ะ
แล้วก้าวไปอย่างช้าๆมันก็พุ่งแล้ว
ครับคุณแม่มีปัญหาเรื่องตาคือตาเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนเลยเนี่ยแม่มีเลือดออกในตาแล้วจะมองไม่เห็น
อืม ไม่เรื่องไม่ใช่ค่ะเป็นเส้นเลือดในจอตาบวมค่ะ
ในจอตาบวม
แล้วก็พอบวมปุ๊บน้ำก็ไหลเข้ามาในเรติน่าค่ะก็บังก็มองไม่เห็นแต่หมอบอกว่าเป็นแค่น้ำไม่เป็นไรแต่พอบังเอิญวันนั้นเนี่ยพอทำแค่นี้จบเสร็จใช่ไหมกลับไปบ้านนะคะ ไม่กี่วันนะคะก็เลือดในตาเลือดในเส้นเลือดมันแตกมาบังจอตา
คืออย่างนี้ครับต้องย้อนกลับไปก่อนว่าจริงๆเป็นก่อนนี้แล้วแล้วตอนที่เป็นตอนนั้นผม ไหว้ครูพอดีให้ผมได้เทวะมาให้คุณแม่ทาน
ค่ะ
แล้วก็ดีขึ้นหายแบบไม่ต้องฉีดเลยปกติต้องฉีดทุกเดือน
หายไป ไม่ฉีดยา ค่ะ
ก็เลิกฉีดไปเลยแล้วพอ
ค่ะ
ทำแพ้อย่างเสร็จปุ๊บไม่กี่วันก็
เอามาให้แม่
ออกอีกเลือดออกอีกผมก็ไหว้ครูพอดีหลังจากนั้นผมก็เอาเทวะให้แม่ทานอีกแล้วก็เอานารายณ์แปลงรูปที่มีตอนได้ตอนแสกีครับให้ทานเต็มที่ก็เหมือนก็จะดีขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะตอนนั้นพอที่ไปหาพอทานเสร็จไปหาหมอค่ะปกติตอนที่เลือดออกในตาค่ะเขาจะฉีดแก๊สเข้าไปแล้วให้ไปนอนคว่ำหน้า 14 วัน
อืมอืม
เพื่อจะให้แก๊สไปดันให้เลือดออก
โหนอนคว่ำหน้า14วัน
ค่ะใช่ตอนนี้บังเอิญคว่ำไปแค่7 วันนะคะไปหาคุณหมอบอกว่ามันออกหมดแล้วมันหายแล้วมันคือมันมองมัน เห็นว่าเลือดขามเคลียร์หมอบอกไม่เชื่อคุณป้าเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าเขาก็เลยมาส่องกดมันหายมันออกไปจริงๆค่ะบอกแค่7
เคลียร์แล้ว
วันเขาก็งงมากว่าเลือดมันออกไปหมดนะคะ
ก็มันเข้าสู่ยุค9
ค่ะ
29มันจะมีปัญหาเรื่องเจ็บป่วยเรื่อง
ค่ะ
ตาหัวใจสมอง
อ๋อค่ะ
กับหลอดเลือด3อย่าง
ค่ะ
ครับ
คนที่ เนี่ยอยู่ในสภาพที่ทนไม่ได้ทนไม่ได้เหมือนคนทั่วไปเงี้ย เวลาพอชงปั๊บ
อืม
มันก็ จะโดนเพราะมันเป็นพื้นฐานครับ ที่อาจารย์บอกว่า คนเนี่ยเป็นเสาบ้านไง ถึงเราจะอยู่อย่างนี้ก็ตามเนี่ยแต่ต้นทุนจริงๆดั้งเดิมของเราคือเสาเข็ม
ครับ
นึกออกไหมข้างบนเราทำแบบอย่างเยี่ยมเลยแต่ข้างล่างเนี่ย มันก็มีอ่ะ
มันก็มี
เพราะเราไม่ได้
แต่มันก็เคลียร์ได้
ก็เคลียร์ไงเป็นแต่เพียงว่ามันต้องสะดุด แต่บอกว่าไม่ต้องกลัวเจอก็ไม่ต้องกลัวแล้วก็ทุกครั้งที่เราสะดุดเนี่ยมันจะเกิดความคืบหน้า
อืมค่ะ
เพราะเราก็จะเรียนรู้ระวังป้องกันเป็นประสบการณ์ เหมือนที่ผ่านมาคุณเจอศึกมากี่ศึกแล้วล่ะ
หลายศึกครับ
อาจารย์เขาทำอะไรบ้าง
137
ก็จบ678เต่ามังกร419น้ำ147มังกรเป็ก S ไข่ที่6ทับทิมที่8แดงม่วง SE เน้น2อย่างนะที่อาจารย์จะเน้นเรื่องเงิน
ครับ
ถ้าเงินเพิ่มนี่ คู่แข่งก็ไม่ได้มีปัญหา
ครับ
คือมันต้องมี
ครับ
แต่ว่ามันจะไม่เป็นปัญหา
ครับ
ยิ่งมียิ่งพุ่ง
ครับ
คุณก็แก้ไปตามระบบ
ครับ
แค่นั้น
ครับ
เปลี่ยน6พิฆาตไปประธาน ใช้วันกระต่ายเวลากระต่าย อีกตัวหนึ่งเปลี่ยน หมอไปประธาน ใช้เวลาลิง ดอกไม้5ธาตุ สีเหลือง สีดำ สีเขียว3สี เตียง8ย้ายไป6ให้อยู่แนวฟ้าดิน โต๊ะอาหารอยู่ที่7
อยู่แล้ว
แต่ไปรับทรัพย์ ไป8
ใช่ครับ
เตาพระโหลสูใช่ไหมเอ้ยเปลี่ยนเป็นเตาตัว
เตาข้างนอกนะครับในครัว
ไม่เนี่ย
กาน้ำ
กาน้ำ
อ๋อใช้วันใช้ตัวนะ
ลงใช้เป็นตัวนะครับ
ทั้งตั้งทั้งหัน คือสำหรับเขา ตัวเจ้าบ้าน ประตูเนี้ย ในส่วนลึกที่ซ้อนกันอยู่เนี่ย ดี 50% เสีย 50% เวลานี้อาจารย์กำลัง อัพดี กลบเสีย เพิ่มเติม
ครับ
เพราะว่า มันเป็นเวลายุค9ซึ่งทำได้ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เนี่ยมันจะเหมือน ก็อย่างที่เมื่อวานมั้ยเมื่อวานที่สอนที่พูดให้ทีมงานฟัง ว่าอาจารย์ทำแซกี โหลสูประตูฟ้า ของอาจารย์ อาจารย์ใช้
เวลาแพทย์
เนี่ย เวลาที่ปรับใหม่ใช้เป็นเวลางู ไม่อาจารย์ต้องคำนวณทุกวัน
ครับ
ตอนนี้ใช้เวลางู
วันต่อวันเลยนะ
วันต่อวัน ถึงต้องขอข้อมูลก่อนไง
อ๋อ
เพราะว่ายุค9นี่มัน ก็ดูเอาแล้วกัน ที่ตะกี้ให้ดูเฉพาะแค่ตำแหน่ง น้ำตำแหน่งคู่ดาวอะ แทบไม่มีอะไรดีเลย
ไม่ดีเลย
ถึงต้องเปิดคอร์สให้คนที่เขาสนใจจริงๆนะ คือมันต้องเป็นคนที่ละเอียดขึ้น เราทำแล้วจะรู้อะ ใช่ไหมเหมือนอย่างโรคที่แก้ไขไม่ได้ง่ายๆเนี่ยพอกินยาเข้าไปยาที่มีพลังเราใช้คำว่านะ มันก็ เกิดความแปลก ให้เห็น หรือเนี่ยทำมาเนี่ย ขึ้นมาเร็วมากทั้งๆที่ผ่านวิกฤตแล้วนี่กำลังจะเจอวิกฤตใหม่จำไว้นะจะเจอวิกฤตใหม่เนี่ย
ปีหน้านะครับ
คือมันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้วนี่มันหางมันกำลังเปลี่ยนอีกแล้วดาวปีซึ่งดาวปีนี่จะแรงมากแล้วก็เกิดเร็วมาก เพราะดาวที่ใกล้ตัวมากที่สุดคือดาวปี กระทบคนกระทบบ้านไอ้ดาวยุคนั้นมันยัง20ปีแต่ดาวปีเนี่ยมันปีเดียวเพราะฉะนั้นมันรวบรวมกำลังทั้งหมดเนี่ยมาเล่นในปีหนึ่ง อย่าเข้าใจว่าดาวยุคนี่ใหญ่กว่านะ ดาวยุคเนี่ยเป็นรองดาวปีนะ <laughs> มันเป็นประตูมิติที่เอาพลังทั้งหมดมาเล่นเป็นปีๆนะปีหน้าเนี่ย มันไม่ใช่ในยุคมันดาวสาม มันเป็นดาวมหาโจร ดาวสงครามดาวโอ้ภัยทุกอย่างเลย ถึงต้องเปิดคอร์ส เร่งเปิดคอร์สเลยจำเป็นไม่งั้นเดี๋ยวล่มกันหมด นอนแนว
เนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละ
มันได้แนวมา
อาจจะต้องล้นมา W นิดนึง
ล้นอยู่แล้ว
มันลดอยู่แล้ว
เข้าไทจีแน่นอน
มันเข้าได้ดี
ไม่ มันเอา
แนว NW SE
แนว
องศาเฉยๆ
แต่ก็ขาก็จะไปโดนทางเข้าอะไรไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ไปด้านนี้ไม่ได้
ครับ
คุณประโยชน์มันเกิดมากกว่าเพราะตอนนี้มันเบิ้ล2ชั้นชั้นที่1ก็คือเป็นฟ้าดินชั้นที่2ก็คือเป็นแนวเฉพาะตัวของคุณที่มันจะทำให้คุณขึ้นในยุค9
ครับ
เอาไหมอย่างนี้
เอาครับเอาครับ
<laughs> เวลามันเปลี่ยนไง
ครับ
มันจะไปทรงอยู่ที่เดิมไม่ได้
ครับ
แป๊ะกง NW23 ส่วนแป๊ะม่า NE23 ตั้งหม้อน้ำใน S หม้อน้ำหยิน
เมื่อกี้ W ด้วย S ด้วยนะครับ
ใช่คนละกรณีกัน ทำผัวเหลียว ของเขานี่ต้องจัดเต็มชุดหน่อย <laughs> เป้าหมายต้องเอาให้มันเยอะๆรวยแล้วรู้สึกยังไงมั่ง
ก็จริงๆก็เหมือนกับ งานมันก็เข้ามาเยอะครับ เหนื่อยรู้สึกเหนื่อยเหมือนกันครับแต่ก็มันก็ครั้งคือจริงมันก็สบายขึ้นแต่เราก็พยายามจะไปต่องานมันก็เข้ามามันไม่
ถ้าไม่ได้ทำคุณจะหงุดหงิดกว่านี้นะ
ครับครับ ก็มีเรื่องให้ปวดหัวอยู่เรื่อยๆครับมีเรื่องคู่แข่งเรื่องอะไรก็แก้กันไปเรื่อยๆครับ
ก็เป็นธรรมดามันทำงาน ก็ทำงานนะ
ครับ
อาจารย์ยังกลุ้มใจอยู่ทุกวันเลย
ใช่ใช่อาจารย์ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหา
<laughs> ห่วงลูกศิษย์ในกลางค่ำคืนนี่มันยัง
ปัญหาเยอะด้วย
แต่เงินก็คือเข้ามาโอเคมีเหลือเก็บตลอดครับ
<laughs> ติดนาฬิกา ถึงเวลารับทรัพย์ ยิ่งใหญ่ยิ่งรวย ปกติแล้วนาฬิกาต้องยิ่งเล็ก ยิ่งดีแต่นี่กระบี่อยู่ที่ใจ คนละวิชากัน <laughs> เขาเรียกผ่านประตูผ่านประตู ไม่ต้องใช้กระบี่แล้ววางอาวุธทั้งหมดแล้วเดินเข้าไป <laughs> ตั้งช้างประจันประตู น่ะยังมีที่ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่สำคัญ หันอย่างนี้เลย อยากดูความเปลี่ยนแปลงของคุณแบบ เยอะๆเลย เนี่ย ใส่เวลาถึงเวลารวยเข้ามาเกิดมารวย ตั้งชามรับทรัพย์
ตั้งช้างนะ
ตั้งช้างดูดทรัพย์ ตั้งมังกรอธิษฐานมังกรเป๊ก
ก่อนไป
ให้แป๊กกงช่วยอีก พอคุณมาอยู่ที่นี่คุณไม่ได้มี สิ่งที่อีกมิติหนึ่งช่วย ตอนนี้เอามาช่วย
ถังหิน
ทางหิน
ฟืน
ฟืน โอ้ยโอเคแล้ว แค่
เลขทองครับ
เตา3ตัว กิเลนกินทอง SW2
22
ใช้ผีโม่แป้ง3ชั้น เห็นไหมชุดวิชา
ครับ
ยุค9
ครับ
เนี่ย ตอนนี้อุปสรรคก็ไม่มีแล้ว อุปสรรคแก้แล้ว ภัย ก็แก้แล้ว โอเค